ส่วนตัวลองตก
ผมไม่เชื่ออยู่แล้วผม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อสปีดโบ๊ทด้วยเคยขึ้นไหมสปีดโบ๊ทให้คุณไปอยู่ท้ายเรือเถอะคุณและความเร็วเรือที่พูดมันผนวกได้หมดอะนะมันคิดคำนวณได้แล้วเป็นไปได้ไหม
ไม่เชื่อว่าเป็นปัสสาวะไม่เชื่อ อาจารย์สันทนะไม่เชื่อไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ต้องให้เป็นน้องแตงโมผมท้าให้เป็นผู้ชายได้ไปสายให้สนุกเลยทำได้ไหม วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผมออกมานะเพราะสื่อนะอยากทราบนะ ผมไม่ใช่เพิ่งทราบไงผมพูด
คือรู้เรื่องนี้มานานแล้ว
ผมทราบตั้งแต่วันพอเกิดเหตุแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรุ่งขึ้นเลยผมก็พอขยายความของผมได้ละนะแต่ เป็นการติดตามการสอบสวน สิ่งที่พี่วิรุณพูดเนี่ยนะ มันทำไมถึงไม่มีในสำนวนเลยก็เพราะว่าเขาตั้งประเด็นไว้แล้วในการสอบสวนในการทำคดีเนื่องจากเขาประเด็นแล้วประเด็นเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าการตกน้ำของคุณแตงโมเนี่ยเกิดจากเหตุนะที่ พยานบนเรือให้การไว้ ซึ่งก็แน่นอน มันมีแค่นั้นไงประจักษ์พยานนะแล้วคดีอย่างนี้มันโอกาสที่เขาจะทำให้ข้อเท็จจริง บิดเบือนไปได้ไหมมันง่ายพิรุธเนี่ยตั้งแต่แรกนะ
ยังเชื่อว่ามีพิรุธอยู่
ตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่เป็นข่าวนะผมถึงมีข้อมูลแล้วก็ติดตามในทางลึกของผม ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของเนื่องจากว่ามัน กลุ่มที่ผู้ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์เป็นนักธุรกิจด้วยและในกลุ่มนักธุรกิจของพวกเขาเนี่ย ผมก็ถามในหลายเรื่องที่ยังกังขาแล้วมัน ก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ซึ่งทำให้มั่นใจว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ เป็นอุบัติเหตุนะ
อุบัติเหตุ
เอาณวันนี้ หากคุณแม่ของคุณแตงโมก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ในเรื่องในฐานะที่เขาเป็นผู้เสียหาย
ครับ
นะแต่หากว่ามีการเยียวยา และการเยียวยาก็เป็นการเยียวยาซึ่งทำให้คุณแม่พึงพอใจนั่นก็คือแล้วใครล่ะเป็นคนจ่ายการเยียวยาแล้วมันใช่ไหมล่ะ มันสมควรจะต้องรีบมาเยียวยากันณวันนี้เลยไหมขณะที่ข้อเท็จจริงเนี่ย ยังไม่ได้สังคมก็ยังกังขาอยู่นะ
กระจ่าง
เรื่องนี้สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็เรียน คุณแม่อาจจะพูดกับพวกน้องๆเพื่อนใกล้ชิดคุณแตงโมได้แต่ผมก็ยังยืนยันนะว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยต้องเดินหน้าความจริงจะปรากฏ
ครับ
ครับนั่นเป็นเรื่องของคดี
ครับ
พยานมีแค่5 ปาก ต้องขยี้พยานให้แตกนะ คุณทำไหม นะ คุณได้ทำถึงขั้นนั้นไหมนะแล้วตรงนั้นขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุในเวลาช่วงระยะเวลาอันสั้นเนี่ยนะ ผมว่า พวกเขาก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญถึงขนาดที่จะมาให้การพนักงานสอบสวนได้ในรายละเอียดไอ้ในประเด็นในรูปคดีคุณไม่ต้องไปถามหรอกเพราะเขาตกลงกันมาแล้วมันก็จะต้องเป็นแบบนี้แต่รายละเอียดเนี่ย เขาได้ซักได้ถามได้มีการสอบสวนเหล่านี้ไหม ซึ่งผมก็ถึงบอกว่าอันนี้เราไม่ได้อยู่ในสำนวน แต่ผมมั่นใจถ้าหากมีการดำเนินการอย่างจริงจังตั้งแต่เบื้องต้นการสอบสวนคดีนี้จะไปอีกแนวทางหนึ่งเลย แต่ กลับถูกสกัดไว้หมดนะ
ถูกสกัด
ในหลายๆเรื่องนะการที่จะในเรื่องของสืบหาวัตถุพยานเพิ่มเติม
โดยใครครับ
การจะเก็บข้อมูลรายละเอียดในทางคดีไม่มี มันน่าแปลกใจไหมล่ะคดีระดับอย่างนี้นะ ก็นั่นก็เป็นเหตุสำหรับเหมือนประชาชนทั่วไปนะตั้ง ข้อสงสัยแต่ผมมันมากกว่านั้นไงผมถึงติดตามแล้วก็จนถึง
แต่เรื่องนี้เอาตรงๆนะรองต่อครับนี่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์สั่งตรงมาผบ.ตร.
ณวันนี้ ครับ
นะครับ พลเอกสุวัสด์เองนะแล้วก็สั่งตรงลงมานี่ผู้การตำรวจภูธรภาคหนึ่งดูเอง
ครับ ครับ
มาคุมสภ.นนทบุรีอีกทีนี่ยังจะต้องมีตำรวจไหนใหญ่กว่านี้ในการดูแลเรื่องนี้อีกเหรอ
ก็ใหญ่ระดับนี้ทำไมประเด็นมันถูก กำหนดไว้โดยไม่มีแตกประเด็นอื่นเลยล่ะ คนระดับนี้ทั้งนั้น
คุณมองอย่างนั้นมองว่าประเด็นมันไปทางเดียวเกินไป
ก็นั่นไงผมนึกบอกว่ายิ่งใหญ่ประเด็นมันยิ่งต้องเพิ่มขึ้นต้องควรจะแสวงหา ให้มากกว่านี้
ครับ
คุณกลับรวบรัด
เช่นประเด็นอะไรครับ
คือทุกวันนี้เรื่องคดีนี้ ท่านพี่วิรุณทราบถูกไหมมันเพียงพอที่จะสรุปสำนวนได้หรือยัง พอแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือเป้าหมายไงนะ แล้วสุดท้ายวันนี้มันยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกกับไอ้การที่เอามากองวางตรงหน้าอะไรเหตุผลเพราะอะไรมันจะตัดตอนใครบางคนไหมก็ไปตั้งข้อสังเกตเอาเอง เรื่องเวลานี่มันผิดปกติอยู่แล้วมันผิดไม่ใช่เลยนะแต่ก็แน่นอนในเมื่อสังคมจับจ้องกันขลับระดับประเทศอย่างนี้เฮ้ย ก็ต้องไม่ต้องช้าหรอกใส่เข้าไปซะ
ที่มีสีคนนั้นสีอะไรพอบอกได้ไหมสีกากีสีเขียวสีฟ้าสีขาวสีอะไรพอบอกได้ไหม
สีไหนอะที่ทุก
บิ๊กระดับไหนด้วย
สีไหนอะทุกวันนี้ที่สามารถจะกดดันให้สีกากีเนี่ยนะทำตาม
สีที่กดดันสีกากีได้อีกที สีเขียวไหม
แล้วในคำพูดเนี่ยมันก็เจ้าหน้าที่ปฏิบัติก็ลองไปถามสินายสั่ง ความหมายคืออะไรอ่ะ การสอบสวนอ่ะช่วยตอบสังคมล่ะ
ครับ
ว่า พนักงานสอบสวนเชื่อแล้วว่าคุณแตงโมเนี่ย ตก นะจากหลังเรือช่วยตอบแค่นี้
อ่ะ ครับ
อ้าว ตอบให้ได้ก่อน
ผมถามรองสันทนะเนี่ยลองต่อเอาเฉพาะส่วนตัวลองต่อ
ผมไม่เชื่ออยู่แล้วผม
ไม่เชื่
ไม่เชื่อสปีดโบ๊ทด้วยเคยขึ้นไหมสปีดโบ๊ทให้คุณไปอยู่ท้ายเรือเถอะคุณและความเร็วเรือที่พูดมันผนวกได้หมดอะนะมันคิดคำนวณได้แล้วเป็นไปได้ไหม
อว่าไปปัสสาวะไม่เชื่อ อ่ะ ครับ รองสันทนะไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ต้องให้เป็นน้องแตงโมผมท้าให้เป็นผู้ชายได้ไปสายให้สนุกเลยทำได้ไหม